ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงนี้นะคะอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเกี่ยวกับพระเกจิชื่อดังนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะที่วัดบ้านด่านใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังทายไม่ถูกนะคะแต่ก็มีแคปชั่นนะคะอยู่ที่
ใช่ครับ
YouTube อยู่แล้วนะคะหลายคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือหลวงพ่อ
น่ะ ครับครับ
เอีย
วัดบ้านด่านใช่หลวงพ่อเอียกิติโกนะครับตัวหลวงพ่อเอียนั้นนะครับเป็นพระที่มีศิลาจวัตรงดงามนะครับ
กิติโกใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ทั้งเก่งด้วยเก่งเก่งเรื่องการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นคนบ้าคนสติฟั่นเฟือนอย่างนี้นะครับหลวงพ่อเก่งมากๆนะและเก่งเรื่องทำน้ำมนต์นะตำราแพทย์แผนโบราณนะครับไม่ธรรมดาจริงๆอ่าวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอียกิติโก
อืม โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถซื้อได้เลยนะครับสามารถซื้อหนังสือได้เลยนะครับเรามีหนังสือหนังสือออกมาแล้วนะครับหนามากนะครับเล่มห้นามากพิมพ์อย่างดี
ค่ะ โอ ของจริงสวยนะคะใช้กระดาษอย่างดีเลย
ใช่ครับมีครบทุกพิมพ์นะมีครบทุกพิมพ์ ทุกรุ่นนะครับทั้งนอกวัดทั้งในวัดนะครับมีจำนวนชัดเจนมีข้างตัดที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อนะโดยละเอียดเลยว่าหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์ใคร เรียนกับใครอย่างเงี้ยนะครับในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเนี่ยถวิลหาวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขนะครับ
อื ม
แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ค่ะ
หลวงปู่สุขเองท่านก็เป็นพระอาจารย์นะครับอันนี้หนังสือเล่มนี้นะครับสร้างโดยอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์เบอร์ซื้อหนังสือให้นะครับนี่สนใจสอบถามใช้มือถือถ่ายรูปนะครับถ่ายได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด นะครับ
อืมนะคะโอ้
ติดต่อสอบถามได้เลย
นะคะอาจารย์หนังสือค่อนข้างหนักมากอะ
ครับ ใช่ใช่หนักมากเลยครับหนังสือนี่มีประมาณหลายร้อยหน้านะครับ
<chuckles> หนักมาก โอ้โฮ
ใช่ ประมาณห้าสี่ร้อยกว่าหน้า
แต่ข้างในพออาจารย์แง้มๆดูเนี่ยสวยนะคะมี
ครับ สวยครับสวยรูปสวยสดงดงามนะครับรูปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วพระแต่ละองค์เนี่ยเราคัดสวยๆดูง่ายๆมาเลย
มีพระเยอะมากเลย โอ้ แจ่มชัดมากเลย
หน้าครบเครื่องเลยทั้งเนื้อดินเนื้อว่านพระกริ่งพระอะไรนะครับครบทุกรุ่นจบทุกเล่มอ่าจบทุกกระบวนท่าเลยนะครับ
อืม ค่ะ อานะคะ ค่ะ อ่ะนะคะอ่าคุณผู้ชมขายังไงแล้วเนี่ยมีคำถามอะไรเตรียมกันไว้ก่อนจดกันไว้ก่อนนะคะแต่ว่าณตอนนี้ช่วงนี้เนี่ย
เตรียมไว้เลย อ่า ครับ
จะให้อาจารย์รันนะคะช่วยอธิบายเกี่ยวกับการดูหลวงพ่อเอียหน่อยค่ะ
อืม อ่าวันนี้
ว่าจะต้องดูยังไงแบบไหน
วันนี้ได้เหรียญรุ่นสองนะครับรุ่นสองเนี่ยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้า นะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้า เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่หูในตัวนะมีเงินนี่รู้สึกจะมี เก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดเก้าสิบเก้าเหรียญ
ทั้งหมดทั้งมวลเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ส่วนทองแดงเนี่ย สามพัน เหรียญถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ
ถ้าผิดพลาด้ขออภัยด้วย
ค่ะ
นะครับสามพัน
ค่ะ
กับ เก้าสิบเก้า มีแค่สองเนื้อนะครับ อันนี้นี่รุ่นนี้ขลังมาก
ค่ะ
หน้า
เนื้อ เนื้อ เนื้อไหนนะคะอาจารย์มี เก้าสิบเก้า
เนื้อเงินครับเนื้อเงินเนี่ยเนื้อที่โชว์อยู่เนี่ย
เนื้อเงิน อ๋อเก้าสิบเก้า
หน้าเนื้อที่โชว์อยู่เนี่ยมีแค่ เก้าสิบเก้า เหรียญในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ
สวยงาม นะคะ ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยเสียเล็กนะครับ เสียเล็กเป็นผู้จัดสร้าง เสียเล็กปีเตอร์สันนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นเหรียญมากประสบการณ์รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ อืม
รุ่นแรกหาไม่ได้ รุ่นแรกหลายๆแสนนะครับ ก็ต้องรุ่นนี้ยังจับต้องได้อยู่นะครับ ทองแดงเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น
อืม
นะห้าหกหมื่นนะครับ ส่วนเงินเป็นแสนนานแล้ว
โอ้โฮ
นะเป็นแสนนานแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยล่าสุดมีคนโทรมาเมื่อกี้ให้ผมหลายตังค์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดเผยได้ไหมคะอาจารย์
เปิดเผยได้ไหมก็มีคนมีคนจะบุกอยู่หกแสนนะครับ แต่ว่าผมเฉยๆอยู่
อืม
ยังยังขาดทุนอยู่ <laughs>
<laughs>
อ่ะมา
ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนี้เนี่ยราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่
อันนี้หลักแสนเงินหลักแสนนะครับ ทองแดงหลักหมื่นกลาง
อื
นะเอาเงินแบบซื้อซื้อง่ายขายคล่องนะหลักแสนกลางๆนะครับ
ม ค่ะ
สี่แสนห้าแสนได้อยู่แล้ว
อา
นะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นเหรียญเหรียญเนี้ยไปอยู่ในหนังสือไง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยแพงกว่าปกติ ก็เลยกลายเป็นดาราไป
โอ
นะเล้ยกลายเป็นองค์ครูองค์ดาราไปนะครับ
แบบนี้นี่เอง อื ม
ก็เลยทำให้อัพขึ้นมาอีกน้อยนึงอย่างเงี้ย
<chuckles> น้อยหนึ่งของอาจารย์นี่ก็คือหยิบจับไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แตะแล้วมือพองเลย <laughs> อ้าว
<laughs>
ใครมีเหรียญรุ่นนี้ทางบ้านเตรียมนะครับ
ค่ะ
หยิบกล้องมา
ค่ะ ค่ะ
นะลำดับแรกนะครับ ลำดับแรกเลยการพิจารณานะครับ
ยังไงคะ
ลำดับแรกเลย ดูจดจำใบหน้าก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย ของเทียมทำเลียนแบบน่าจะไม่เหมือน
อื
น่าน่าจะไม่เหมือนหน้าเขาจะอ้วนๆนิดนึงนะครับรายละเอียดเขาก็จะไม่ได้
ม ค่ะค่ะ
ส่วนการเจาะหูเหรียญนั้นนะครับ เห็นไหมน่าเจาะพอดีเลยพอดีกับหูเหรียญใช่ครับอ่าค่อนข้างที่เกือบจะใหญ่
อืม ค่ะ กลมบ๊อกเลย
แต่หูเหรียญจะไม่เรียบนะครับ หูเหรียญจะมีลายเส้นนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ
อืม
อ่าเรียบไม่ได้หูเหรียญนะครับ
ค่ะ
แป๊บนึงขอเร่งแสงหน่อย
ได้ค่ะอาจารย์
อ่า
อา
หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะมีเห็นไหม
ค่ะ
คุณน้อยเห็นเห็นลวดลายเห็นลายเสี้ยนไหมครับว่าหูเหรียญเขาจะไม่เรียบอ่า
ข้างอ๋อเห็นเห็นค่ะ อ๋อ
จะมีผิวขรุขระขรุขระอยู่รอบรอบวงเนี่ยนะครับเนี่ยรอบรอบวง
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นเสี้ยนตั้งแต่
อ่าเป็นตอนปั๊มเลยทุกเหรียญใช่ทุกเหรียญต้องมีนะครับ
ตั้งแต่ตอนปั๊มแรก อ๋อต้องมี
ทุกเหรียญต้องต้องต้องมีรอยขรุขระขรุขระแบบนี้ แล้วช่องว่างคุณน้อยเห็นเนื้อเกินไหมครับเนี่ยจะมีเนื้อเกิน
เนื้อเกิน
อ่าจะมีเนื้อเกินเป็นปื้นยาวๆเนี่ยอยู่ข้างใต้ห่วง
อ๋อ
นะอยู่กึ่งกลางระหว่างหูตัวเหรียญตัวเหรียญกับห่วงนะครับใต้ห่วงลงมาจะมีเนื้อเกินมาเป็นทางยาวเลยเป็นปื้นเลยนะครับเนี่ยตรง
ค่ะ ค่ะ เป็นเฉพาะเจาะจงด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เฉพาะเจาะจงนะครับทุกเหรียญเลย
จะต้องมีแบบนี้
เหรียญรุ่นนี้น่าจะมีบล็อกเดียวนะครับเนื่องจากว่าทำจำนวนไม่เยอะ
อืม ค่ะ
นะถ้าทำเป็นหมื่นเหรียญเนี่ยต้องใช้หลายบล็อก
อ๋อ
นะต้องใช้หลายบล็อกเนื่องจากว่าปั๊มไปนานๆแล้วบล็อกมันแตก
ค่ะ
อันนี้ขนาดทำน้อยๆนะครับบล็อกยังแตกเลย
<chuckles>
นะบล็อกยังแตกเลยนะครับ
ค่ะ
ลำดับต่อมานะครับจุดพิจารณาในพระปั๊มทั่วไปนะครับนั่นก็คือความตึง
ค่ะ
ความตึงของผิว
อืม
เห็นไหมครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเสี้ยนจะเยอะมากเสี้ยนที่พื้นนะครับเห็นไหมครับเสี้ยนสาดเป็นประกายเลย
ค่ะ
นะวันนี้จะมีจุดจ่ายตังค์ให้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นี่เสี้ยนเสี้ยนเห็นไหมครับบริเวณพื้นจะมีเสี้ยนเต็มไปหมดเลย
อาจารย์ขอขอรบกวนแทรกนิดหนึ่งคือตัวเสี้ยนตรงเนี้ยคือมีความจงใจที่อยากจะให้เกิดขึ้นถูกไหม
ครับ ไม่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 เขาเกิดเองจากธรรมชาติครับ
อ๋อเกิดเองตามธรรมชาติ
อ่าเนื่องจากว่าอ่าคุณออยนึกภาพออกไหมเวลาเราเอาค้อนไปทุบตะกั่วเนี่ย
ค่ะ
ตะกั่วมันก็จะยุบนะครับยุบแล้วก็แบนส่วนที่รอยยืดของโลหะอย่างเงี้ย
อาค่ะอาจารย์ ค่ะ
มันจะปรมันจะปรากฏเสี้ยนพวกนี้ขึ้น
อ๋อนึกออกนึกออก
รอยหนืดรอยยืดของโลืหะ
ๆ อ ม ตามธรรมชาติ
นะครับ ใช่จะเป็นตามธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ
อืม
พื้น ตึงนะครับตึง
ค่ะ
ประกายเสี้ยนเนี่ยวิ่งเข้าหาขอบเหรียญ
อื
นะครับ
ม อย่างงี้
ใบอ่า
เอ่อ
จะใบหน้าเห็นไหมครับว่าใบหน้าคม
ค่ะ ใบหน้าคม
คม ชัดนะครับช่างโบราณเนี่ยเขาเก่งนะเขาการให้แสงให้เงาเนี่ย
ค่ะ
เวลาพื้นโดนขัดใช่ไหมครับอ่าพื้นโดนขัดให้ใสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัว เนี่ยบริเวณลำตัวพวกนี้จะเป็นฝ้า
อ๋อ
อ่าอย่างนี้เขาเรียกฝรั่งเขาเรียกงานกรุ๊ป
อืม
งานกรุ๊ปตัวฝ้าพื้นใสเหมือนที่ผมเคยบอกเป็นประจำเลยนะครับเนื่องจากว่าการให้แสงให้เงาเนี่ยเวลาถ้าเราไม่ให้แสงไม่ให้เงาเนี่ยมันก็จะกลืนไป
มันจะเป็นด้านเดียวไปเลยนะคะอืม
เวลาเราดูอ่ามันก็อ่ามันจะมันมันมีแค่มิติเดียวแล้วมันไม่มีความสูงความต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตดูนะครับเส้นหน้าผากต้องคมนะครับต้องคมแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเส้นหน้าผากคมกริบเลย
อืม เส้นหน้าผากต้องคม
ใช่เกศาหลวงพ่อนะครับเห็นไหมครับกลมนะกลมเป็นเม็ดเลย
ค่ะ
แล้วบริเวณพื้นที่ว่างๆนะครับบริเวณพื้นผิวบริเวณหน้าผากอย่างเงี้ยจะมีรอยเหนอะนะครับ จะมีรอยเหนอะคล้ายๆผิวมะกรูดนะครับนี่ปรากฏอยู่ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นจีวรใบหน้านะครับเนี่ยตามร่องตาเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม อืม
จะมีรอยเนอะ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 อย่างเงี้ยเป็นองค์ประกอบนะเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าจีวรเรียบนี่เก๊เลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพื้นผิวจะมีความขรุขระแบบเนี้ย
ค่ะ
นะแต่ลวดลายลวดลายกันให้แสงให้เงาจะต่างกันไป
ค่ะ
สมมุติว่าอันนี้ลายขวางไปไปทางเนี้ยเฉียงเฉียงหน่อยอันนี้ก็จะวิ่งมาทางตรงแล้ว
อ๋อ
นะเห็นไหมจะวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ให้มันกลืนกัน
ค่ะ
ครับ รอยแตกของบล็อกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆนะครับไล่ไล่ตั้งแต่บริเวณนี้เนี่ยพาดผ่านมาต้องคมแบบนี้นะครับของเก๊ไม่คมนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าของเก๊มีนะครับเส้นพวกนี้แต่เป็นเส้นหนาๆ
ค่ะ
แล้วจะไม่พริ้วนะครับเนี่ยมันจะไม่เหมือนสายฟ้าจะไม่วิ่งเหมือนเหมือนรอยคล้ายๆฟ้าผ่าประมาณนั้นนะครับเส้นเขาจะทื่อ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะเขาเวลาเขาถอดพิมพ์มาแล้วความคมมันจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะออกอ้วนๆหน่อย
อ๋อ
อ่าเส้นพวกนี้มันจะหนาๆอ้วนๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
วิ่งมาจะหลดหัวไหล่นะครับวิ่งมาทะลุ
อืม
ริมฝีปากนะครับเห็นไหมครับทะลุมาทะลุมาฝั่งนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเส้นแตกพวกนี้ต้องคมนะครับย้ำเลยต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ อ๋ออาจารย์คะ ดู ดูคมตรงไหนอะอาจารย์
ดูความคมชัดเอ่อเวลาเราลงกล้องเนี่ยมันจะเล็กมันจะเล็กกว่าใบมีดโกนอีก
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ๆ
อ่าเนี่ยเส้นพวกนี้เวลาเราส่องคมมีดอ่ะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
อ่า
เห็นแล้วๆค่ะ
คุณออยคุณออยนึกออกไหมว่าใบมีดโกนเนี่ยเราเห็นว่ามันเล็กไหม
ค่ะ เห็น เล็กเล็กเล็กมาก
เห็นนะเวลาเราตะแคงดูเนี่ยเล็กเวลาเราส่องกล้องดูเสี้ยนพวกนี้เนี่ย
อืม
เล็กกว่าใบมีดโกนหลายร้อยเท่า
โอ้โฮ
<laughs> อ่าแต่คมนะครับเห็นไหมครับจะมีความคมเป็นเส้นนูนนะครับเป็นเส้นนูนแบบนี้ขึ้นมานะครับนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
นะเดี๋ยวจะให้ดูจุดจ่ายตังจุดจ่ายตังวันนี้มีสามจุดนะครับมีมีสามจุดจุดหลักๆเลยอันนี้ดูองค์ประกอบโดยรวมไปก่อนนะเห็นไหมครับดูความคมชัดแล้วไหปลาร้าเห็นไหม
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกไหปลาร้าเนี่ยก็จะมีพวกรอยเหนอะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยจะต้องมีรอยเหนอะแบบนี้นะครับไม่ว่าทองแดงไม่ว่าเงินนะครับ
จะเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์
เป็นแบบนี้ทุกเหรียญเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเห็นไหมครับนะ
อืม อืม จะไม่ได้เรียบ ไม่ได้เรียบ
ใช่จะไม่เรียบจีวรเห็นไหมครับเนี่ยจีวรก็จะมีเหมือนกันนะจะประกอบประกอบไปด้วยรอยเหนอะผดนะครับอ่าแต่ลายลวดลายจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ตรงอันนี้เฉียงเห็นไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้ตะแคงขึ้นข้างบนเลยทิ่มมาฝั่งนี้เลยนะไหปลาร้าอย่างเงี้ยเหมือนภาพวาดอะเหมือนภาพสเก็ตนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเห็นไหมเวลางานแกะมือเนี่ยอันนี้คือตัวหนังสือนะครับแกะมือไม่ได้แกะเครื่องนะครับเห็นไหมครับแต่หัวตัวอักษรเนี่ยจะใช้ตัวตอกลงไปอ่าจะใช้ตัวตอกเพราะฉะนั้นแล้วจะเท่ากัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมครับแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเส้นที่ลากไปอย่างเงี้ยน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะครับนี่ลำตัวใหญ่เห็นไหมปลายเล็กอย่างเงี้ยอันนี้คืองาน
อื ม ค่ะ
handmade
ค่ะ
อ่าใช้งานใช้ของมีคมเนี่ยแซะแซะอ่าแซะในบล็อกนะครับนะ
อ้อ อาจารย์คะ งั้นอย่างงี้หมายความว่า ถ้าเกิดเหรียญในทุก ๆ เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นตัวหนังสือก็จะ
อืม
อาจจะมีความขนาดไม่เท่ากันหรือเปล่า หรือว่าความเอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เท่ากันเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
อ่าความเอ็นเอียงอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเรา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 เขียนเขียนชื่อเราเองอ่ะ
อืม
อ่าเหมือนเซ็นเช็คเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการแกะบล็อกเนี่ยเป็นงานรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณออยเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยเพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือมันจะเท่ากันหมด
ค่ะ อ๋อ
นะตัวหนังสือจะเท่ากันหมดจะไม่เล็กไม่ใหญ่อย่างนี้
ค่ะ
อ่าแล้วเวลาเขาเดินเครื่องเนี่ย ตัวหนังสือจะไม่มีมิติแบบนี้นะครับจะไม่ซ้อนทับกันไปซ้อนทับกันมา
อืม อืม
นะซ้อนทับกันไปซ้อนทับกันมาเนี่ยเนื่องจากว่าอันไหนแกะก่อน แกะก่อนมักจะอยู่ข้างล่างแกะทีหลังอยู่ข้างบน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีมิติค่อมกันไปค่อมกันมา อันนี้ช่างเขามือนิ่งมากนะ
อืม
แกะแล้วไม่ค่อยหยุดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแกะแกะแล้วตวัดมาทีเดียวบางคนเนี่ยแกะหยุดแกะหยุดอย่างเงี้ยมันก็จะมีรอยต่อ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ อ๋อ
รอยเชื่อมของตัวอักษรนะบางทีเขาเดินดอเด็กมาใช่ไหมแกะหัวตวัดมาทางนี้แล้วก็ตวัดขึ้นแล้วหยุดก่อน
ค่ะ ปึ๊บ อา
อย่างเงี้ยแล้วก็มาเชื่อมมาเชื่อมบริเวณนี้ใหม่เป็นสระอาอย่างเงี้ยอันนั้นก็เขาเรียกว่าแกะหยุดแกะหยุดแต่อันเนี้ย
ค่ะ อา อืม
เขาแทงทีเดียวเลยปื๊ดอ่าปื๊ดเดียวเลยแล้วที่เหลือเขาค่อยมาเกลาเอามามาขัดเกลาอีกทีหนึ่งมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง
ไปเรื่อยเลยใช่ไหมคะ จนจบ อืม อืม ละเอียดมาก ๆ นะอาจารย์
ใช่ใช่ครับคนโบราณโคตรเก่งเลยนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะหนูหมายถึงอาจารย์น่ะค่ะ ละเอียดมาก ๆ เลย
อ๋อไม่ละเอียดไม่ได้เลยครับพระมันแพงไม่ละเอียดนี่เรียบร้อยเลยเจ๊งเลยนะครับคุณออยเงินเป็นแสนนะ
<laughs> ค่ะ <chuckles> อา
อ่าไปดูอ่าดอเด็กดอเด็กนะครับดอเด็กจะมีปลายเห็นไหมครับตรงปลายตรงปลายจะมีติ่งแหลมๆมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าวิ่งชนขอบเหรียญเลยสันขอบเหรียญ
อืม
นอหนูก็มีนะครับนอหนูก็จะมีทิ่มลงมาหนึ่งเส้นนะครับอ่าเห็นไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
อ่ะมีทุกเหรียญเลยทั้งทั้งทุกเนื้อด้วย จุดที่ผมใช้ดูนะครับถือเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งบริเวณใต้
ค่ะ
สังคตินะครับใต้สังคติเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับเนี่ยบริเวณด้านใต้มองมุมนี้จะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราตะแคงดูเมื่อไหร่จะมีเนื้อเกินน่าจะมีเนื้อเกินนะครับอยู่ข้างใต้เห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใต้สังคติเลยนะครับอันนี้เก๊ถอดไม่ติดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
น่ารับประกันได้เลยอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็มีติ่งแหลมสองติ่งใช่ไหมอย่างนี้ก็มีเนื้อเกินอยู่หนึ่งจุด
อืม
สองจุด สามจุด สี่จุดอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ข้างใต้นะครับข้างใต้สังคติเลย
ค่ะ ค่ะ
อยู่บริเวณสันเลย นะเพราะสังคติเขายกสูงอยู่นิดหน่อยใช่ไหมบริเวณสันเนี่ยจะปรากฏเนี่ย
อืม ค่ะ
จะปรากฏรอยแตกเนื้อเกินพวกนี้นะครับนะ
อืม อ๋อ
ร่องนะครับร่องขอบด้านในนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
ค่ะ
ด้านบน
ค่ะ
นะด้านบนนะครับขอบด้านในนะครับด้านบนนะเห็นไหมครับ
ค่ะ
จะมีขอบซ้อน นะขึ้นมาอีกวงหนึ่งเสมอ นะนะครับด้านบนเลยด้านบนเหรียญเนี่ยเห็นไหมอันนี้เบิ้ลเป็นสองเส้นเลย
อ๋อ อืม
นะอันนี้จะเบิ้ลแตกเป็นสองเส้นเลยเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ
ค่ะ
นะพื้นผิวตึงเห็นไหมครับเกษาคมนะครับตอกเป็นเม็ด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 เลยคมคมมากๆเลยแล้วที่สำคัญนะครับเหนือศีรษะ ตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลย
ค่ะ
จะมีติ่งแหลมๆเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นหนามแหลมขึ้นมา
อ๋อ
อ่าเพิ่มขึ้นมาเป็นรัศมีเลยนะครับอันนี้พวกนี้เก๊มันไม่ค่อยติดเพราะมันเล็ก
ค่ะ อืม
มันเล็กมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก๊ค่อนข้างดี เก๊เข้าไส้เลยแต่
อา ยัง ยังไงนะคะอาจารย์ อธิบายนิดหนึ่ง
อ่าเรียกว่าเก๊ฝีมือ
อื
อ่าเรียกว่าชาวบ้านโดนแล้วกัน
ม ค่ะ
นะครับแต่เซียนผู้มีความชำนาญเนี่ยน้อยที่จะโดนนอกจากคนที่ไม่เคยเห็นจริงๆใช่แต่ผมมีจุดจ่ายตังค์นะครับผมเห็นเก๊มาทุกฝีมือแล้ว
อืม ถ้าดูไม่เป็นอะเนาะ ค่ะ
นะสิ่งที่ของเก๊ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะมาว่ากันช่วงท้ายๆ
ได้ค่ะ
นะนอกเหนือจากตัวตัดนะครับสามจุดจำไว้นะ จุดที่เก๊ถอดไม่ติดสามจุดนะครับ
ค่ะ
อ่าไปดูด้านหลัง เหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อจะจานให้ทุกเหรียญ จะจานให้ทุกเหรียญก็คือจะเอาเหล็กของมีคมเนี่ยมาขีดอยู่รอบๆในวงตัวยันเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ขีดเป็นรูปวงกลมนะครับรูปวงกลมใช่ครับใช่ครับ
หลวงพ่อเองเลยเหรอคะ อ๋อ
นะขีดเป็นรูปวงกลมทุกร่องนะครับบางองค์พิเศษหน่อยก็จะจานตัวยันให้ด้วยนะครับจะจะซ้ำที่ตัวยันอีกทีหนึ่ง
อืม
นะ
ค่ะ
นะไปดูนะครับเห็นไหมครับอุณาโรมนะพื้นผิวด้านหลังก็ตึงเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยความหนาแน่นความตึงนะครับเนี่ยมีเสี้ยนวิ่งวิ่งวิ่งนะครับ
ค่ะ
ปลายอุณาโลมปลายอุณาโลมนะครับบริเวณนี้จะมีเส้นแตกเห็นไหม
อืม
นะจะมีเส้นแตกคมๆนะครับอันนี้เก๊ทำได้เก๊ถอดติดนะครับนะ
ค่ะ อ๋อ
ในร่องในร่องอุณาโลมก็เหมือนกันนะครับร่องนี้ก็จะมีเส้นแตกบริเวณนี้ก็จะมีเส้นแตกหนาๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะบริเวณนี้ ก็จะมีเส้นแตกในร่องเหมือนกันแต่จุดที่ผมใช้ดูนะครับนอกเหนือจากข้างล่างสังกติแล้วผมจะมาดูปลายยันอุณาโลม
อื้อฮือ
อ่าปลายยันเวลาเราตะแคงดูนะครับ
ค่ะ
ตะแคงปั้งเนี่ยเราก็จะเห็น จะเห็นรอยครูดนะครับรอยถากบริเวณปลายยันฝั่งนี้ ปลายยันอุณาโลมเลยนะบริเวณนี้เลยนะครับ เนี่ยจะมีรอยครูดเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นเฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น
อืม
นะเป็นเฉพาะฝั่งนี้เท่านั้นเห็นไหมจะมีรอยบาก
ค่ะ
เรียกว่าอุณาโลมเนี่ยมองอย่างนี้เหมือนเหมือนเต็มนะเหมือนอวบอ้วนเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราตะแคงดูแล้วฝั่งนี้มีรอยถาก
อ๋อ มีรอยจริง ๆ ด้วย
อ่ามีรอยถากลงไป
อืม
นะครับ มาดูมาดูจุดสำคัญเลยจุดที่ของเก๊นะครับจุดใจตัง
ค่ะ ค่ะ
ที่ของเก๊ไม่มีนะครับที่ของเก๊ไม่มี นะ
จุดไหนคะอาจารย์
ในร่องตัวยันจำไว้นะในร่องตัวยันเลยนะครับ พื้นเหรียญ ในร่องนี้นะครับจะมีเสี้ยนนะจะมีเสี้ยนวิ่งขวางอยู่ แต่บริเวณนี้จะมีเสี้ยนขวางไปนะครับเรียกว่าอันนี้เป็นแนวตั้ง ฝั่งนี้เป็นแนวนอนนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางเนี่ยบริเวณเนี้ย
อืม
อ่าใกล้ๆหัวตัวอะเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆตาราง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเส้นที่เล็กมากในคุณออยเห็นหรือยัง
ค่ะ อุ๊ย เล็กมากจริง ๆค่ะ
อ่าเล็กจริงๆเล็กมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามตะแคงให้ดู
<gasps> โอ้โฮ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเส้นเล็กๆหนาๆแบบนี้เยอะๆเลยเป็นร้อยๆเส้นเลยนะครับตามพื้นเหรียญ
อื้อฮือ
นะเก๊ไม่มี
ไม่มี
นะเก๊ไม่มีนะครับเสี้ยนพวกนี้จะเริ่มตั้งแต่บริเวณนี้เลย
ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่บริเวณนี้ เนี่ยใกล้ๆยันนี่เลยบริเวณนี้ก็จะมีหนาๆเลย
ค่ะ
นะครับจะมีหนาๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
นี่ นี่เห็นไหม คล้ายๆเส้นน้ำตกอ่ะคุณน้อย
ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นพวกนี้มันเล็กมากต้องตะแคงนะครับต้องตะแคงเล่นกับไฟนะครับพวกนี้
อ๋อ มันเล็กมากจริงๆถึงจะเห็นชัดเนาะ
ใช่ใช่ แต่เวลาเราลงกล้องแล้วเราจะเราจะเห็นชัดเป็นร้อยๆเส้นเลย
ค่ะ
เนื่องจากว่านี่มันเป็นเหรียญเงินมันจะเฟลกนิดนึง
อืม ค่ะ
นะแสงมันจะเฟลกนิดนึง
อืม
แต่ก็มองเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวลดแสงหน่อย
ค่ะ
อยากให้เห็นชัดๆเลย
นี่เป็น เป็น เป็นจุดหลาย ๆ จุดสำคัญเลยนะคะอาจารย์
ใช่อันนี้คือจุดสำคัญแล้วเนี่ยๆเห็นไหม
จุดสำคัญเลยนะ
เนี่ยเป็นเส้นน้ำตกวิ่งลงมาเหมือนห่าฝนเลย นะครับในร่องเห็นไหมอ่าถ้าไม่มีวางได้เลย
อืม อืม
นะครับถ้าไม่มีให้วางนะครับนี่มาดูตัวยันเนี่ย
คือ ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่อาจารย์บอกมาเมื่อสักครู่นี่คือวางได้เลย
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับเนี่ยวางได้เลยจุดที่สองนะครับจุดที่สองอันนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ยังไม่เคยเห็นเก๊ตัวไหนทำได้นะครับนั่นก็คือด้านหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
พลิกด้านหน้ามานะครับบริเวณเหนือหู หูขวาหูซ้ายวะเนี่ย ขวามือซ้ายหูซ้ายหลวงพ่อนะครับขวามือเรา
ค่ะ
อ่ะ ตั้งแต่บริเวณนี้นะครับคุณนอยดูนะนี่ไปจรดนี่เลย
ค่ะ
จะมีเส้นโค้งเล็กๆเห็นไหม
อ๋อ
นี่จะมีเส้นโค้งวิ่งมาเล็กๆวิ่งเข้าหาใบหูเลย
อา ค่ะ
นะครับอันนี้คือจุดจ่ายตังค์นะ
อืม
อ่าหนึ่งจุดสองจุดแล้วนะครับ หูมีเส้นโค้งนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
เสี้ยนข้างหลังนะลำดับสุดท้ายเลยตัวตัด ตัวตัดด้านข้างครับผมพลิกมา
อืม
หลายคนที่ไม่เคยเห็นเหรียญเงินนะครับอาจจะมองเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊ก็ได้
<chuckles>
เนื่องจากว่าไม่มีรอยครูด
อ๋อ ต้องมีรอยครูด
ใช่แต่ ถ้าเป็นพระสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็นเนื้อเงิน เนื้อทองคำเขาจะขัดข้างเหรียญ
อืม
นะเขาจะขัดข้างเหรียญให้เรียบนะครับ จะขัดข้างเหรียญให้เรียบเนี่ย
ค่ะ
อ่าเห็นไหม
อ๋อ เป็นแบบนี้เลย
อ่าจะเป็นรอยขัดแต่ใกล้ๆหูเหรียญนะครับเขาจะไม่ขัด
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่ามันขี้เกียจเข้าซอกเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดเจ็ดตังนะครับอ่าพลิกมาพลิกมาเพื่อนๆจะเห็นไหมบริเวณหูเหรียญจะมีร่อง
อ๋อ ค่ะ
อ่ะมีร่องอยู่บริเวณนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นร่องใหญ่ๆเลยข้างหูเลยนะครับข้างหูเหรียญเลยอันนี้เป็นทุกเหรียญนะครับทุกเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดง
ค่ะ
หรือว่าเนื้ออะไรก็เนื้อเงินมีสองเนื้ออ่ะ
อืม
จะมีร่องแบบนี้เสมอ
คือคือของเก๊ไม่มี มีไม่ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่สามารถทำ
อ่าใช่อันนี้ตัวตัดมาแต่เก๊ตัวใหม่ไม่แน่นะ
<chuckles>
เนี่ยพอเราบอกไปแล้วว่ามีมีร่องตรงนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีร่องฟึบไปเวลาเราคว่ำเหรียญดูอย่างเงี้ยหูเหรียญก็จะอยู่บริเวณนี้พอดีเลย
ค่ะ
อ่าจะอยู่บริเวณปลายไม้จิ้มฟันนี่พอดีเลยนะครับเพื่อนๆอ่าใช่เนี่ยบริเวณเนี้ยตะแคงปั้งก็เห็นเลยร่องเนี่ย
อ๋อ อืม
ปุ่มชัดๆเลย
ค่ะ อ๋อ เป็นร่อง
อ่านะครับอันนี้คือจุดจ่ายตังค์นะครับลำดับสุดท้ายเลยจุดที่สามนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าดูรายการเราไม่ต้องกลัวพระเก๊นะครับเนื่องจากว่าป้องกันมีเกราะป้องกันนะครับเรารายการเรามีเกราะป้องกันบอกทุกเรื่องนะครับบอกโดยละเอียดนะ
อืม <chuckles> อา ไม่มีเก็บงำไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊กมา
อาจารย์รันเนี่ย
ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรเลยบอกหมด
บอกหมด นะคะ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์รันถืออยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ของเก๊อยู่แล้ว
ครับ อืม ที่ผมบอกหมดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะอาจารย์
แฟนคลับเราทางบ้านเนี่ยเวลาเขาดูพระเป็นเนี่ย
ค่ะ
ผมคุยไม่ยาก
อ๋อ
คุยเรื่องราคาอย่างเดียวนะคุยเรื่องราคาอย่างเดียวว่าต้องเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่าราคาเท่าไหร่พี่ตีผมเท่าไหร่แค่นั้นเอง
อืม ค่ะ อืม ง่าย ๆ เลย
เออง่ายๆนะครับบางทีไปเจอบางบ้านอย่างเงี้ยไปเจอพระเก๊คุณออยว่าจะเริ่มต้นยังไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
จะสวัสดีเลยเหรอพี่ผมกลับก่อนแล้วครับอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมอ่ามันเริ่มต้นไม่ถูกนะครับมันเริ่มต้นไม่ถูกเพราะฉะนั้นแล้วการที่เพื่อนๆเราดูแล้วเพื่อนเราดูได้มาถึงยื่นเลยอาจารย์ผมเอาแสนหนึ่ง
เออ ใช่ ค่ะ โอ้โฮ
ผมเอาสามหมื่นอย่างเงี้ยมันคุยกันง่ายแป๊บหนึ่งห้านาทีห้านาทีก็เสร็จ
โอ้ ไม่เสียเวลาเลยนะอาจารย์
ใช่ไม่เสียเวลานะครับ
อา แล้วยิ่งแบบอาจารย์ออกมาชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ย
นะ
โอ๊ย แฟนคลับถึงได้เยอะขนาดนี้อาจารย์
จ้ะอ่า
อา
เห็นไหมครับ
มี มีจุดอื่นที่เป็นเหรียญทองแดงอื่น ๆ ด้วยไหมคะอาจารย์
เหมือนกันทองแดงเงินดูเหมือนกัน
ก็เป็นจุด เหมือนกันเลยตัวเสี้ยนก็จะมีเหมือนกัน
ใช่ ใช
อื่
ครับผมเนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือหนาอวบยกสูง
ม อืม
นะครับยกค่อนข้างยกสูงเนี่ยเราตะแคงให้ดูหลายๆมุมเลยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ทำไมคนถึงนิยมเช่าหลวงพ่อเอียดกันเยอะมากเลยคะอาจารย์
เหรียญรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญมากประสบการณ์
ค่ะ อืม
ใครๆก็อยากได้เนื่องจากว่าทำจำนวนน้อย
อ๋อ
เลยทำให้จำนวนเนี่ยมีไม่เพียงพอ
ค่ะ
อ่าผู้คนก็เลยหันไปหารุ่นหลังๆรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วพระเครื่องหลวงพ่อเอียมีราคาทุกรุ่นรุ่นแรกแตะไม่ได้นะครับรุ่นแรกหลักแสน
อืม โอ้โฮ
นะรุ่นแรกหลักแสนนะครับแตะไม่ได้อย่างน้อยต้องมี สามสี่ แสนน่ะ
มีคนถามด้วยนิดนึงอะค่ะอาจารย์
อืม
บอกว่าปิดตาพ่อเอี่ยเนื้อผงราคาเท่าไหร่
เนื้อผงตอนนี้อยู่ห้าหกพันหมื่นหมื่นหมื่นต้นต้น นะหมื่นต้นต้นนะครับมันมีหลายราคาแล้วแต่ความสวย
อืม
นะ
อย่างที่อาจารย์ถืออยู่นี่ถือว่าจัดอยู่ในสวยระดับไหนคะอาจารย์
อืม สวยครับอันนี้ถือว่าสวยแชมป์เลย
สวยเลย อ๋อ สวยแชมป์อืม
นะสวยแชมป์นะครับแต่บางเหรียญก็ แล้วแต่สภาพการเก็บบางเหรียญก็ออกม่วงๆหน่อยอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
บางคนเขาก็ดูแบบนั้นสวย นะครับบางคนก็ชอบเหรียญสะอาดสะอาดหน่อยขาวๆอย่างเงี้ยอ่าแล้วแต่
อืม <chuckles>
ในแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันพระสวยไม่สวยเนี่ยหนึ่งเขาดูที่จมูก
ค่ะ
ดูใบหน้าดูลายเสร็จจมูกโด่งไหมโด่ง
อ๋อ
จมูกแมบไหมไม่แมบอ่า นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเดิม
อืม อันนี้สวย
สวยจมูกโด่งนะครับจมูกนี่มีส่วนสำคัญกับราคามากๆอ่า
ค่ะ โอ้เพิ่งทราบแล้วเนี่ยอาจารย์
ใช่เพราะบางทีการเก็บรักษาเก็บไว้ไม่ดีนู่นนี่นั่นไปโดนกระทบนู่นกระทบนี่จมูกแด่นไปอย่างเงี้ยจมูกแบนนิดนึงก็มีผลต่อราคาเลย
อ๋อ ราคาตกทันที
ใช่แล้วเวลาเหรียญเนี่ยปั๊มๆไปมีรอยแตกมีรอยลานเนี่ยก็มีผลต่อราคาเช่นเดียวกัน
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
อืม นะ ก็ ก็เป็นจุดหลายๆจุดนะคะที่เรีย่กว่าของเก๊ทำไม่ได้
ใช ใช่ของเก๊ทำไม่ได้เลยนะครับอืม
หรือว่าถ้าเกิด ใครที่ดูรายการอยู่นะตอนนี้เนี่ย ที่อาจารย์รันอธิบายแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยไม่มีหมกนะคะ
อืม ไม่มีหมกเม็ดเลยบอกให้หมดเลย
ออกมาเปิดเผย หมดเลยทุกจุดนะคะแล้วถ้าเกิดอ่า
ซื้อเป็นเลย
ถ้าเกิดใครเนี่ยมี อ่าพระ
อืม
พระหลวงพ่อเอี่ยเนี่ยอยู่ในมือก็มาเปิดดู
เปิดดูใช่ย้อนหลังก็ได้
ชัดๆด้วยกันได้เลยนี่แหละ อ่า
อ่าถ้าดูสดไม่ทันนะครับ
ย้อนหลังก็ได้ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ
ครับ นะอันไหนเป็นความรู้เราแบ่งปันอ่ามีเส้นอีกเส้นหนึ่งลืมไป
ตรงไหนคะอาจารย์
อ่าข้างอูนาโลมเลยเนี่ยมีคมๆเลยลืมบอกไปเส้นนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเก๊ถอดติดนะ
อื
เนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย
ม มันรีเฟกนิดนึง
อืมนี่นี่นี่เห็นไหม มันจะเฟกนิดนึงแต่แต่จะมีเส้นคมๆอยู่
ใช่ ค่ะ
เล็กมาก
อ๋อ เห็นละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง พอๆกันเลยพอๆกับเสี้ยนที่พื้นเลยเนี่ยบริเวณปลายไม้จิ้มฟันนะครับเพื่อนๆสังเกตบริเวณนี้เห็นไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เฟกอีก
โอ้ เก๊นี่ก็คือ
อืม เส้นนี้จะไม่ติดนี่นี่เห็นคมเลย
ไม่ติด อืมเห็นละ
นี่ตั้งแต่บริเวณนี้ ถึงบริเวณนี้เลย
ค่ะ
นี่นี่เห็นไหมวิ่งวิ่งเข้ามาอันนี้เล็กมากนะครับเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
ไม่ติดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อาจารย์คะตำแหน่งแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเสี้ยนหรือตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ตำแหน่งเดียวกันเลยทุกเหรียญ
มันเป็นตัวที่ดันราคาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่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 เกี่ยวตำแหน่งทุกตำแหน่งอย่างเงี้ยเหมือนผมบอกว่ามีเส้นแตกตรงนี้
ไม่เกี่ยวใช่ไหม ค่ะ
ทุกเหรียญก็จะต้องมีตรงนี้เหมือนกันเนื่องจากว่าแม่พิมพ์ก็มีตัวเดียวกัน
ค่ะ อืม
อ่า เสี้ยนสำคัญนะครับพื้นอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อานะคะ
ดูไม่ทันดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะจ๊ะ
ดูย้อนหลังกันดีกว่านะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เพื่อนๆที่ดูผ่านทางโลกออนไลน์นะคะผ่านทาง Facebook YouTube อะไรก็ตาม
อืม ครับ
ณ ตอนนี้เนี่ยเตรียมคำถามกันเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะจะเปิดสายให้ถามสดๆกับอาจารย์รันกันเลยนะคะ
อ่ะ
ว่ามีข้อสงสัยตรงไหนมีอะไรกังขาเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องถามกั่
อืม ใช
นได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยให้อาจารย์รันพักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ เตรียมคำถามกันเอาไว้นะคะ พักสักครู่ค่ะ